อันนี้ก็คือเขตกำแพงของวัดศรีอริยบทอ่า
มีมีวัดอยู่วัดหนึ่งที่มีพระ
ระวังล้อตก
อ่า เออนี่แหละ ตรงนี้แหละอ่าโอเค
มันจะขวางทางที่
อันนี้ก็เป็นวัดวัดใหญ่ นี่คือวัดพระศรีอริยบท อันนี้ก็เป็น บ่อน้ำนะครับ โอ้โหลึกมากเลย อันนี้ก็เป็น
สรุปว่าแถวนี้มันเป็นดินแดนของหินศิลาแลง
ทางเดินเข้าวัด นะครับโอ้โหหิน หินแน่นมาก โอ้แข็งแข็ง ไปโลด อาณาเขตวัด ช่างกว้างใหญ่ อันนี้เราเข้าไปใจกลางของวัดดีกว่า มีป้ายให้อ่านเขาเดินเข้าไปอ่าน วิหารก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าและเป็นศิลาแลง อันนี้ทางขึ้นวิหาร อึบอึบ อึบ อึบโอ้โห ครับ เป็นศิลาที่แข็งมาก รู้สึกว่าจะจะเห็น ตรงส่วนที่เป็นฐานพระนะครับ นี่ ตรงนั้นน่าจะเป็นพระเก่าตรงนั้นน่าจะเป็นพระยืนนะ ตรงนั้นพระ ยืนนะครับ โอ้ นี่ นี่ข้างหลังพระนะครับอ่า นี่ครับโอ้โหอันนี้อยู่ทางด้านหลัง นี่ครับ องค์นี้ท่าน ค่อนข้างสมบูรณ์สุดเลยนะครับ